อ๋อไม่ได้ฝึกงานครับทำงานเลย
ไม่ได้ฝึกงานครับ ทำงานเลย
ได้ที่ห้องอาหารโนบุครับในเครือ Marriott Marquis Queen's Park ครับได้ในตำแหน่ง bar back ครับเป็นตำแหน่งก่อนไปเป็นบาร์เทนเดอร์ครับผู้ช่วยของบาร์เทนเดอร์อีกทีหนึ่งครับก็คือจะเตรียมอุปกรณ์เตรียมวัตถุดิบให้บาร์เทนเดอร์ครับเวลาบาร์เทนเดอร์เขาชงแล้วเขาจะได้แบบหยิบง่ายหยิบนู่นหยิบนี่ได้ง่ายครับเราก็ต้องมีความรู้ใกล้ๆกับบาร์เทนเดอร์ครับเพราะว่าเวลาเขาชงเหล้าเขาไม่ได้ชงให้คนเดียวคือมันมีลูกค้าเข้ามาตลอดครับเราก็ต้องเตรียมตลอด จบม หก เสร็จไปต่อที่วิทยาลัยครับไปต่อด้านศาสนาแต่ว่าเรียนได้แค่สองปีบางสิ่งบางอย่างมันไม่เข้ากับเราครับเราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากใช้ครับเลยออกมาครับมีป้าเขาแนะนำมาว่าบาร์เทนเดอร์บนเรือรายได้ดีแล้วก็มีสวัสดิการอย่างอื่นอย่างนู้นอย่างนี้ครับตอนแรกผมผมก็ยังไม่เชื่อแต่ว่ากลับไปไปศึกษาดูพวกที่เคยไปทำงานบนเรือสำราญนะครับก็รู้สึกว่ามันมันก็ดีมันก็ได้ทั้งทำงานได้ทั้งเที่ยวแล้วก็ยังมีเงินเก็บครับก็เลยลองเข้าไปหาดูว่ามีตำแหน่งอะไรบนเรือสำราญบ้างก็หาหาหาดูแล้วไปเจอ F&B มันเป็นตำแหน่งที่ไปทั้ง service ได้ไปทั้งบาร์ได้ครับก็เลยตัดสินใจลงตรงนี้แหละป้าเขาก็หาที่ให้ก็เลยมาจบที่ THCL ครับ อ่าตอนแรกเครียดครับเพราะว่าแบบต้องมาตั้งแต่เช้าแล้วก็อยู่ถึงทุ่มสองทุ่มครับโดยเฉพาะ F&B เพราะว่าเนื้อหาเยอะแต่ว่าหลังๆมาเราเริ่มปรับตัวได้เรียนไปก็สนุกไปครับไม่ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้น
ได้ข่าวว่าเราเป็นผู้ชายคนเดียวด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกการอยู่ท่ามกลางสาวๆชุ่มชื้นหัวใจไหม
ไม่ค่อยชุ่มชื้นเท่าไหร่เราเป็นผู้ชายคนเดียวเราก็แบบกดดันเพราะว่าเราก็รู้ๆกันว่าผู้หญิงบางครั้งเรื่องการเรียนเขาเก่งกว่าอยู่แล้วก็เลยกดดันตัวเองกลัวตัวเองเรียนตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คอยแบบดูแล support อะไรไม่ทันตรงไหนเขาก็ช่วยครับเวลาสอบอย่างเงี้ยเขาก็ทำสรุปทำนู่นทำนี่มาให้ให้อ่าน อ่าได้มิตรภาพระหว่างเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ค่อนข้างหาได้ยากเพราะว่าเราอยู่กันแค่สองเดือนแต่เราสนิทกันตั้งแต่อาทิตย์แรกครับ นี่ครับแบบนี้ครับ
เราเรียนอะไรบ้าง
เรียนเยอะเลยนะ <laughs> เรียนตั้งแต่พื้นฐานของการ service beverage beverage นี่คือเครื่องดื่มทุกประเภทไม่มีแอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์เป็นค็อกเทลแล้วก็เรียนทุกอย่างครับมีคลาสบาร์เทนเดอร์ครับได้ลองทำดูได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากพี่กุลที่เป็น mixologist ครับเขาเข้ามาเป็นวิทยากรแล้วก็เป็นผู้สอนให้ครับบาริสต้าก็เรียนตั้งแต่พื้นฐานการใช้เครื่อง espresso machine เปิดเครื่องล้างเครื่องทำ latte art เขาจะให้ฝึกมีแก้วกาแฟกับ jug เขาให้ลองเทดูลองทดสอบฝีมือแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นกาแฟจริงแล้วก็นมก็ทำมือสั่นมากเลยมือสั่นเนื้อ พอเริ่มจับทางได้พอแก้วที่สองมามันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น
แล้วเราชอบอะไรที่สุดอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับบาร์เทนเดอร์ครับวันนั้นชงไว้สี่แก้ว โอ้โหกินกันสนั่นเลย
ซ้ายมือแก้วขวามือแก้วเมาแป๊ดกันเลย แล้วน้องที่วางวางแผนชีวิตไว้ว่ายังไงครับใน
อ่าอยากทำตำแหน่งบาร์เทนเดอร์ครับอยากไปบนเรือสำราญเพราะว่ามันเป็นการเปิดโลกใหม่แล้วก็เป็นการท้าทายกับชีวิตหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้ออกไปดูโลกกว้างครับ ก่อนอื่นเลยครับต้องเปิดใจเรียนรู้ครับผมที่มาเรียน F&B ผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านการเสิร์ฟด้านเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาที่นี่เขาสอนทุกอย่างครับอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะเรียนรู้มันแล้วก็เปิดใจรับมันได้แค่ไหนครับในที่เรียนก็มีคนที่จบม หก แล้วมาเลยนะครับบางคนก็ลงสองครัวบางคนก็ลงสามหลักสูตรเงี้ยเขาก็คอยค้นหาตัวเองไประหว่างเรียนครับ
ขอบคุณน้องทิวามากๆครับ